จาคะ การให้ที่วางจิตแบบนี้ เพื่อต้องการปรินิพพาน ไม่ใช่เพื่อญาติเราได้ญาติญาติมีกี่คนนับไหวไหม พ่อเรามีกี่คนพระเจ้าบอกเอาดินมาปั้นเป็นพ่อเนี่ย ดินหมดโลกก่อน โยมอุทิศให้พ่อคนที่แล้วแล้วพ่อคนโน้นน่ะพ่อชาติโน้นน่ะชาติโน้นชาติโน้นชาติโน้นโยมไม่ทำไหม หมดไหมโอ้ย กังวลนะห่วงใยผูกพันอาลัยอาวรณ์ ไม่หลุดพ้นก็มาเกิดอีกแล้วกันอย่างเงี้ย เขาจะเอาหลุดพ้นก็จะปรินิพพานเขาไม่มากังวลแล้วเรื่องพวกนี้ ไปหวังอะไรนั่นโน่นนี่ใช่ไหมอืม นั่นแหละ ดังนั้นเรา เราเรื่องพวกนี้มันเรื่องแบบ ถ้าเทียบกับการปรินิพพานมันไม่มีสาระเลย อืม มาห่วงใยมาอะไรแล้วเราก็ยังต้องเกิดอีก ตรงนี้ปล่อยวางไปเลย ดังนั้นการให้ก็คือการสละละขาดตัวเราก็ต้องตายตัวเราก็ต้องทิ้ง จะมากังวลอะไรกับคนอื่นคนโน้นคนนี้นะ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วถ้าโยมได้ดู พระสูตรเรื่องที่ตรัสกับชานุโสนี มันก็อยู่ที่ทานที่เราให้เนี่ย แค่ไหน ให้กับ ให้อย่างไรมีคนรับไม่มีคนรับ ให้ทานไม่มีผู้รับเลยนะก็ได้กับเปรตเท่านั้นภพอื่นไม่ได้ อาจารย์นุโสนีก็คิดว่า คนให้เสียคนรับอะได้แต่พระเจ้าบอกคนให้ไม่ไร้ผล อย่างเงี้ย ใครรู้จริงในเรื่องพวกนี้ ดังนั้นเรามีแต่สละละวางออกไป เรากำลังมาเรียนรู้เรื่องการปรินิพพานการไม่ต้องเกิดอีก ทำไมไม่ต้องการเกิดอีกเพราะถ้าเกิดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนี่ย เมื่อเช้าอ่ะ ก็เกิดอีกต้องได้นรกอีกอ่ะ โยมจะเอาไหมล่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดินในมหาปฐพีอ่ะ ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดสารเปรตวิสัยต่อ นี่ควรกลัวตรงนี้มากกว่า คนตายไปแล้วเขาก็มาช่วยอะไรเราไม่ได้ โยมอุทิศบุญตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ได้ช่วยให้โยมปรินิพพาน แล้วคนโน้นก็ไม่ได้ได้บุญอะไรมากมาย ได้เศษเศษนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีการคุ้มค่ากันเลย อย่างเงี้ยอ่า ดังนั้นโยมต้อง ต้อง ชั่งน้ำหนักให้ดีว่าจะเอาอะไรนี่เกิดมาเอาอะไรเกิดมานั่งเอาการอุทิศเหรอ แล้วมันได้ผลเยอะไหมอย่างเงี้ยมันแทบไม่ได้ผลเลยมันนิดนึง อ่าจะว่าไม่ได้ผลก็ไม่ได้แต่ได้น้อยนิดนึงอย่างเงี้ย แล้วจะไปนั่งเก็บเหรียญสลึงเอาอยู่อย่างนั้นนะนะอืมดังนั้นต้อง พิจารณาดีๆนะ ถ้าโยมเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วได้แค่นี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหม ธรรมวินัยนี้ผู้เจ้าตรัสรู้ไม่ได้ตรัสรู้แค่นี้แค่อุทิศบุญนี่มัน ไร้สาระมากอืม การแผ่เมตตายัง ได้มากกว่ามหาศาล โยมแผ่เมตตาเนี่ย ชั่วเวลา น้ำนมโคหยดหนึ่งหยด มีมากอานิสงส์มากกว่าคนให้ทานด้วยน้ำนมโคร้อยหม้อ พระเจ้าก็เปรียบเทียบเอาไว้หรือแม้ชั่วการเพียงชั่ว เวลาสูดดมของหอม มากกว่าพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ยนะแจกทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเยอะแยะไปหมดเลย ให้ทานกับอรหันต์ร้อยองค์ เจริญเมตตาช่วยเวลานิดเดียวยังได้มากกว่าเลย นี่คือ ความรู้ที่โยมยังไม่ได้ไปพอไม่ได้ไปก็ มีแต่ความรู้เก่าๆก็มุ่งอยู่แต่อันเนี้ยจมอยู่แต่อันเนี้ย พระเจ้าจึงบอกว่าคุณธรรมของ ปริพาชกหรือสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่สอนมาเนี่ยมันเพียงแค่น้ำสองสามหยด แต่คุณธรรมคุณประโยชน์ที่เราจะได้รับในธรรมวินัยเนี่ย เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรมันยิ่งใหญ่กว่ากันเยอะ เราเอาเวลาเอาความรู้เอาความเพียรของเรานะมาเพียรตรงนี้ดีกว่าอืมเพียรในการที่จะ หลุดพ้นในการที่จะได้ความรู้เป็นมรรคเป็นผล ความรู้ตรงนี้ไม่ต้องการพื้นฐานอะไรต้องการฟังเวลานี้ให้เข้าใจ จบแล้วไม่ต้องมีพื้นฐาน ไม่ต้องจบด็อกเตอร์มาไม่ต้อง คุณมีตาไหมมี ตากระทบรูปแล้วมีสุขใจมีไหมทุกข์ใจมีไหมเฉยๆมีไหมมี มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ทุกคนมีไง พระพุทธเจ้าพูดในสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว แล้วมาทำความเข้าใจ เพราะตัวเราเองเนี่ย ไม่เคยทำความเข้าใจกับตัวเอง ภาษากระทบแล้วเกิดอะไรมั้งยังตอบไม่ได้เลย มันเรื่องของตัวเราเองแท้ๆแต่พอพระเจ้าบอกมาปุ๊บเออใช่ใช่ใช่เราก็มี แต่สรุปเองสรุปไม่ได้